สวัสดีครับมันพามาชม ดอกทอง ต้นอุไรครับ ดอกทองต้นอุไรครับเป็น ชมสีเหลืองเออเฮอนะครับ ดอก ต้นอุไรนะครับ ต้นทองอุไรครับ ดอกต้นทองอุไร ดอกต้นทองอุไรครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม <coughs> เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจไม่ได้พามาชม ดอกไม้สีเหลืองเออเฮอครับ สีเหลืองเออเฮอ ชมดอกไม้สีเหลืองเออเฮอครับ สีเหลืองเออเฮอ บ่มีบ่มีหยังลงครับอืมเลยประทาย ดอกไม้ลงครับ ให้ชมดอกไม้ครับ ชมดอกไม้ ชมดอกไม้ สีสวยงามครับ สีสวยงาม สีสวยงาม ดอกไม้สีสวยงาม ดอกไม้สีสันสวยงามครับ สีสันสวยงาม เหลืองเออเฮอ ต้นทองอุไรครับ ต้นทองอุไร สีสันสวยงามครับ สีสันสวยงาม สีสันสวยงาม ท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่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 